คนคือบ่มีของดี โคกคือสว่าง สบายดีสาวๆ <laughs> สบายดีเด็กน้อย มื้อนี้สิพามาเบิ่งแพนด้าสิมาสอนเด้อพี่น้อง ในบรรยากาศครึ้มๆ เนาะ เพิ่นสิมาสอน เอาสอนอยู่พุ้นแหละลูก หล่อมาพี้
ถ้าสิลงสอนนำเอื้อย
เอาเปลี่ยนที่กัน เป็นคิว
เป็นคิว อันผู้ถ้าเอาให้นะ อันไผสิเอาให้ได้
ถ้าสิเอาให้
เออ เอาผู้เอาให้นี่ เป็นคิว เป็นคิว
ก่อนแล้วสิเอาให้
สอนก็มีการอันอยากสอนเบิดทุกคนนะพี่น้องเอ้ย กำลังปวด กำลังหาว กำลังม่วนเนาะ มาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ สิหมานหรือบ่เนาะ
หยุดก่อนนะค่ะ นี่ล่ะ จับตัวนี้ล่ะ นี่ จับตัวนี้
เป็นอะไร
มือเอื้อที่
เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่
อย่าปิ้น เออ ไม่เอานั่นน่ะ
แยงไม้ออก เฮียนสอนเนาะพี่น้อง
เย็บมา
บรรยากาศอึมครึมได้มื้อนี้ เออ เอาลงคุ้งๆ เด้อลูก ละฮวกนะมันอยู่ต่ำ มันบ่อยู่สูงคือปลา
เอาอีหล่ะ เขาอันแถวแคมนะ แคมข้างหน้า แถวแคมข้างหน้า
ตบมือให้อีก เออ
เอากว้างๆ ล่ะ ยับคุ้งข้างหน้าเลย เอื้อยเนี่ย
ขี้ควายเว้นหน่อยเด้อ ขี้ควายนะ เว้นขี้ควายหน่อยเด้อ
ยกขึ้น เว้นขี้ควาย เอาโค้งเข้าไปแบบนี้ โค้งเข้าไป เอาเห็ดกว้างๆ นี่ นี่มัน
อยากหากินเป็นเนาะ เห็นผู้ใหญ่เฮ็ดแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดนำ
คุ้งข้างหน้า เออ
เออ เพราะว่ามันสิอยู่ทุกบ่อนได้ ละฮวก มันสิอยู่ทุกบ่อน มันเลื่อๆ กันอยู่เนาะ
เฮ้ย จอดนี่นี่
ยับขึ้นมาเลย ตอนนี้ได้
เอาขึ้นมา
มือนี่สอนน้ำเกยผู้มือนี่สอนน้ำเกยแพนนะ
ได้
ได้อยู่ปะลูก
ได้
เอา
อ้าว
ได้ป่ะ
ยับ จับขึ้นละจังนั้นละห่วงมาที่ออก
ยับขึ้นยับ
อ้าวเอาโป้งอยู่ใส่
พี่เอาขึ้น
น่าได้หักกระปู
เออ
ปัวไปจี
ส่วนเจ้า
แม่กระเป๋า
อ้าว อยู่ใส่
บ่
โอ
มาแมง้ดาอุ้ยเขีย
มันมีได้ลูกมันอยู่ไถนาอ้าวในกระปูกับขาบอันละหัวไว้อยู่ให้เนาะมือมันน่ะ
เออ
มือมันน่ะ
โอ้
เอาเก็บเก็บ
เก็บละ โอ้ตอนกับวีด้านี่มันอยู่เด้อ
สอนอีกบ่
เออ
เอาขี้เหงื่อ
เอาขี้เหงื่อ
อีหลาสิเอา
ไว้เด้อ
โค้งมันอยู่
มันสิได้หอบแยงแล่นปบพ้นได้นี่ รู้สึกว่าคึมๆมาที่ใช้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เอาละเก็บซอยกันแล้ว
โอ้ย
คึมๆพี่น้องเอ้ย
อยากใส่
ข้างนี้เด้
เด้เอเพนเอิร์ธ
ข้างนี้มืดบ่ข้างนี้ก็มืดคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ว้าข้างนี้มืดแห้ง ตอนนี้ลมกำลังโซยมาโซยมาเลยลูกสิได้แล่นหอบแยงแล่นปบพ้น
ว่าเขาเล่นเมื่อ
เมื่อเฮากะ
เขาเล่นเมื่อเที่ยงหรือไง
เมื่อเที่ยงพู้นแล้ว พอดีไปหาโต่งน้ำ ฝนตกเฮาก็โต่งน้ำแล้วไง เอาฮุบรถลูกฮุบฮุบ แล้วสอนสนนั่นบัดนี้
ใส่หน้ามันสีเน่าติแม่
หมดแล้วมันสิหนาวยังบ่ได้ตาย น้องวีเอาอีกบ่ลูกหรือให้ไอ้ผู้บัดนี้
ให้เอปู
ไปให้ไอ้ผู้ซะนะ
ตัวผู้เด้
ไปสอนสนนั่นแล้วก็ไปสอนสนนะฮะก็ขึ้น
บ่มีน้อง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 
ว้ายกระปูนี่มันนะ บ่มีน้องบ่มีน้อง
เอ๊ะเอปูเอ๊ะแล้วมันหนีทั้งสอง
บ่มีน้องบ่มีน้อง
ให้เพชรให้เพชร
ช่องไอ้น้องอะลงเลยพี่น้องบัดนี้ไปเอาไปลัดเข้าทางนะปะ ปะลูกปะ เอาแม่สิเป่าให้ดอกปะ
มือ
จะปูครบมือจะปูครบมือ
จับปูข้อมือบ่มีน้อง
จะปูครบมือพี่น้องเอ้ย เอามันลงคุ้งๆเด้อลูก เกิดละหวกมันลอยน้ำมัน เอาน้ำ ไปลูกไป
ทับใหม่กันค่ะ
บ่ อันเฮาสอนท้องไห้แล้วนี่เฮาก็ขึ้นรถเลยนี่
มาทับใหม่จะค่ะเด้อแม่ เอาคง
ก็สิขึ้นนะพี่น้อง มืดมามืดมาเนาะมันไหล ฝนไหลฮะล่ะ เอากว้างๆลูก
มัน
กว้างสุดเลย
ว้ายตาสงสารกระปูครบ แม่เอาหายแล้วกระปูกะ เพิ่นไปจับกระปูเพิ่นสิเอา
มันบอดนะ
เออ เออสอนแล้วลูกสอนสอน เพิ่นสิเอาโค้งมันเมื่อปิ้งพี่น้อง ไปจับมันละโค้ง เออ เอาผ้าลายมันลูกผ้าลายมันละขึ้นมาบัดนี้ เฮาสิบ่สอนเฮิงได้พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่สอนเฮิงนะมืดมามืดมา
ไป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 
มามา
ไม่เอาอยู่
โอ้ลงไห้ไห้ลักกี้นี่ก็ได้ โอ้กกย่างเอ็ดเอ็ดอาดอาดนะ
มัน
ได้อยู่หรอ ได้อีติ เออได้อยู่ได้อยู่
นี่น้อง
กบน้อยบ่หรือกระปูเออ หรือหยังเออมีอยู่
ไม่สอนให้นะ
อ๋อ มีอยู่เด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่มากับน้องวิเอาแหยงเอาสวิงมาสอนเลยน้ำลายมันก็บ่ได้ ได้แต่น้ำได้แต่ตัวน้ำหน่อยตัวน้ำลายน่ะบ่ได้ นี่แถวตีนมีผู้นี่ลูก
เลือกขี้ออกแล้วก็ต้อง
อีลายยันกระปูอันนี้ปลีแล้วบ่ลูก น้ำตายังคอเบาอยู่บ่ลูก จะปูหนีบมือ
มันเว้นบ่ได้ มันเว้นบ่ทัน
มันผู้กล้องดากใส่ค่ะครับวะ
นี่เก็บเอา
เมื่อนี้บ่าวไว้เมื่อไทยหุดอยู่อันนั้นเนาะหน้าบ้านเนาะพี่น้อง แล้วน้องพันดาก็เลยบ่ได้อยู่หน้าบ้านมื้อนี้ก็เลย ได้ออกมาหน้าซะมื้อนี้ออกมาเผาอยู่หน้าพะหวยเนาะ
เขียดเอกดีแม่อันนี้
แม่นแม่น
แม่บ้างว่า
เขียดเขียดทราย เขียดทรายยามหนาวก็เป็นเขียดทรายลงอยู่ห้วยยามหน้าเป็นเขียดจีนา
ย่ำ
เป็นเขียดติ๊กอาก
แอกโลด
ปิ้งแอกปิ้งแอกปิ้งแอก
มื้อเช้านี้เฮาก็ไปสอนได้
ได้
ได้หลายเติบ
คือได้หยัง
แต่เขาเหยียบ
เฮาอันยืมของลุงเกิน
อ๋อ สอนอยู่ไส
หน้าของปัจจัน
อ๋อ ละหวกลายพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ บอกก็ละหวกลาย
ง่อย
สองน้องได้บักหลายหนึ่ง
โอ้โห ลายแห้งได้ละหวกปีนี้นะ พอดีเลยพ้นตกมาเนี่ยละหวกมันก็สิบ่ตาย
กบสิบ่อึดเขียดสิบ่อึดปีนี้
เฮาสอน
อ้าเฮ้ยตื่นเบิดเขียดเขียดหม้อเขียดหม้อไปเอา
ลักกี้ ลักกี้ลักกี้โดดมาบ่เห็นเบิ่งบ่ทันนะ
เออหันน่ะมันขวดนั่นแหละวิด้าเบิ่งอีกดูบางทีมีเขียดอีกแหละ
มันเขาในปากบักลักกี้ซ่อนในปากบักลักกี้ยกเอา
มัน มันมีหูนี่เฮามาขุดนี่ได้เขียนนะ
แม่พ่อ นายเขียนในตอน ไอ้แท่งเราก็คือเทียมลงมาโค
อ้าว
กบหูกบอันนั้นเราเห็นนะลูก
นี่สะ
อยู่ต่อ
ต่อสัน
อยู่ผู้อยู่เทิงบ่ ในแถวตีนจ้ะนะมี ลูกหวกน้อยเอาไปเทลงเด้อ
อยู่พูดต่อ
จังน้อยพ้นมามันก็บ่ตายเลย
มีมันมีหูแปะให้
ละหวกพี่น้อง เอาขึ้นขึ้นบัดนี้ ขึ้นซะก่อน เอาขึ้นมา เอาขึ้นลูกขึ้น
เหยียบแล้วอ่ะ
แม่นบ่เหยียบมันทันอยู่ติลูก เอาลีกลีกลูกวีลูก ลีกเอ้ย
เขีย
โอ้ย นี่เสียอันเนี้ย
นี่ สอนถึงน้องใจ
จัก
งูร้อนลงไป
มีผู้ผูกเกียรติหน้า
มันมีอยู่ไหม และเขียด เขียดไปทางเจ้าเว้ยเพ่น
ได้บ่ กระมานอยู่ได้พี่น้อง
มี ระวังเหยียบเด้อแถวตีนน่ะหยวด
เด้กระมานอยู่เด้ มันละหัวกลาย
คิดนี่เอง
น้ำบ่ขอนแห้งนี่ได้นี่นะ คันยามไทยหุดแห้งคัก
หืม
ยามไทยหน้าหุดนะ น้ำมันอยู่ขึงกลางสอนไปสองสามไห่กะเต็มขุก
ไอ้แท่นนะ
ขนาดนั้นติ
น้องมันมีละหัว
พูดแล้วมั้ย พูดแล้วมั้ย คืออย่าง
แถวตีนน่ะเลือกเขี่ยออกเด้อมี
ไอ้แท่นนะมั้ย
นี่พี่น้อง นี่ มันก็กอง
งูขี้เกียจ
ไม่ใช่ก็เห็นนี่
ขี้เสียงเหมือนเขียด
มา มากิน
มาเป็น งูกินเขียด เอ้ยเสียงนี่น้องนี่
เอ้
เสียงนี่น้องก็พูดเลย
เนี่ย
ไม่ใช่มีผู้ ตัวจะเลือก คือเราก็ต้องเก็บกาบอันนี้ทิม
บนดากับตีนมึงนะมิ
นี่ตัวละหัว
อ้วน
อู้มีหดกุ้ง ตัวหนึ่ง
กุ้งก็ขึ้นมาเนาะ เฮ็ดยังเอ่ยนะ
มันบังพุง มันบังพุงนะวะ
อ๋อ บ่คือสีแดดบาด
อ้าว
ว่าฝนสิมา คือแดดออกบัดนี้
สีตัววนนี่
ถ้าฝนบ่ตกละฮวกมันก็สิตายแหละ
โอ้ <laughs> ย้ายไปทางอื่น
พ่องเบิ่ง มื้อนี้สิบ่ตกบ่ ครึ้มหำครึ้มหำ
ยับออกอีก กว้าง กว้าง เออ ยับออก เออ กว้าง ดีละฮวก โอ้โห ไหลมันไปบ่อนน้ำหลายนั่นล่ะ จั่งไปสอน มันจั่งเข้า ได้ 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 กว้างๆ เด้อล่ะ อีหล่า เอาคุ้งคะน้า โอเค อ้าว เอาคุ้งคะน้า เออ หนึ่ง สอง สาม
ได้บ่
โอ้ ได้เสย มาพี่
ได้ตัวใหญ่
โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ เนาะ
โอ้ย น้องหวีสอนคือมีแต่โตใหญ่
โอ้โห มีแต่โตใหญ่ๆ ลูกเอเละอยู่เนาะ
มีแต่โตใหญ่
เก็บใส่ล่ะ นี่
มีแต่โตใหญ่ๆ
มาเอาตัว ใครอยากเบิ่ง เอ้า
น่ะ ปูแหละ
กะปูเนียม เอ้ย แม่นกะปูเนียม เอามาปิ้ง
หอยมันอ่อนนะ
เอามาโลด
มันดิ้น มันดิ้น
นี่พี่น้อง กะปูเนียม
กะปูเนียม เอาเข้าคุนะ
เอาไปจี่ให้บิดา
อีจาเนี่ย เอ